สนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal
สนใจก็แอดเลยที่แอดเกมมัน กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมพลพรรคนักปั่นนักลงทุนนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ อ่ะวันนี้วันดีนะ เจอกับเกมมันมาใหม่อีกแล้ว แล้วก็อยู่กับพี่พลสุรพลคนอยากรวยคนเดิมอีกแล้วอ่ะเจอกันก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปนะ วันนี้ผมอยู่กับอ่าค่ายสล็อตของ จี ที เอ็ม เหมือนเดิมอีกแล้วกับเว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal นะ เว็บดีการันตีเรื่องรายได้กันเลยอ่ะวันนี้ผมจะเลือกเล่นเกมอะไรนะเหรอ <laughs> ไม่บอกหรอกปะโถเตรียมไว้ให้แล้วนะสำหรับเกมนี้เลยนะ AZTEC GEMS นะหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะหน้าตามันก็ประมาณนี้นะ ขณะนี้ผมอยู่กับหน้าของเกม AZTEC GEMS หน้าตามันก็จะประมาณอ่าสล็อตเก้าเส้นอ่าขณะนี้ผมจะปรับ bet ปรับไปอ่ามันกี่บาทละเนี่ยให้ตายเถอะนะอ่า bet นี้อ่าขั้นต่ำขั้นสูงสุดได้สี่บาทห้าสิบผมว่าไม่เอามันน้อยไปอ่าผมจะปรับขึ้นเลยละกันนะแปดบาทเก้าบาทขึ้นไปอ่าเอาสิบบาทนะ สิบบาทก็น่าจะพอใจนะ เอ่อสิบบาทน่าจะดี อ่าโอเคหมุนกันเลยนะทุนของผมมีประมาณสองร้อยบาทนะท่านผู้ชมครับผมอ่าเกมนี้ก็เป็นเกมสล็อตเก้าเส้นอ่ะโตมาแล้วอ่าให้ตายเถอะนั่นไงมันนะโอ้แม่สาวน้อยให้ตายเถอะหกสิบบาทก็มานะเก็บไปก่อนโอเคผมจะมาเล่าเรื่องของสล็อตเก้าเส้นให้ดูนะการได้โบนัสของมันง่ายแสนง่ายนะ โบนัสเก้าเส้นก็คือการคูณกันเก้าครั้งเก้าแบบนั่นเองนะครั้งแรกก็จะเป็นคูณทะแยงมุมนะสองข้างนะแล้วก็ล่างบนกลางกันเลยนะสล็อตเก้าเส้นก็มีสามรางให้หมุนนะง่ายๆเก้าตัวนี่แหละอ้าง่ายจะตายให้ตายเถอะอ่าขณะนี้การเงินของผมเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วปะโถเอ้ยการ bet สิบบาทเป็นยังไงนะต้องไปชมโอ้โห น่าสนใจนะคูณสิบห้าผ่านไปไม่เป็นไรเราเอาใหม่นะอืม พูดถึงเรื่องการเงินอ้าจังหวะนี้เป็นยังไงอ่านั่นไงมันผมเห็นเงินแล้วนะเงินบวกไปหกสิบบาทแล้วอ่ายังไม่พอใจนะกำไรมาแค่สิบบาทเราไม่หยุดกันง่ายๆหรอกอ่ะผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะดูซิว่ามันจะบวกหรือไม่นะเอ่อขณะนี้การเงินก็โอเคอยู่นะยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่เออให้ตายเถอะเออนะสล็อตเก้าเส้นผมว่ามันเข้าง่ายๆกว่าสล็อตอื่นๆนะที่คูณสองร้อย สี่ร้อยเส้นนะผมว่ามันโอกาสเข้าง่ายกว่าอ่า โอเคเราจะหมุนกันไปเรื่อยๆ ทุนของผมตอนนี้เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะเหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แต่เราจะไม่ยอมแพ้เอาให้ตายเธอคูณสองมาอ่าสีฟ้าสวยมาเลยทีเดียวอ่า ขณะนี้ผมได้ประมาณอ่าหกสิบบาทอ่าเก็บมารับทรัพย์มานะเออเราจะไม่หยุดยั้งกันนะเราจะไปต่อเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนจะโดนหรือจะดับอันนี้ก็เรื่องของดวงกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าถ้าช่องนี้นี่ก็จะมารีวิวให้ชมกันนะเกมไหนน่าสนใจนะก็อยากให้ติดตามชมกันไว้อ่าขณะนี้การเงินของผมลดมาอีกแล้วนะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบแล้วปะโทเออเอาก็คูณสองมาแล้วอ่าเท่าไหร่นะต้องดูกันเอาจังหวะนี้ผมได้มาสี่สิบบาทอ่ายังหมุนต่อไปอ่าเหลืองมาเลยทีเดียวคูณสองอีกเออเท่าไหร่สิบหกบาทปะโทอ่าไม่เป็นไรนะอืม เราจะหมุนกันไปเรื่อยๆนะเราจะไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะอันแน่จังหวะนี้ว่าไงโอ้โหอืมไม่ได้เรื่องเลยปะโทอ่านะเอารอดูซิว่ามันจะมาไหมจังหวะใหญ่คูณสักห้าสิบหกสิบเนี่ยมีหรือเปล่านะการเงินของผมตอนนี้นั้นผมว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อ้าวว่าไง respin อ่าเขียวมาเต็มเลยคูณห้าไปทีเป็นยังไงล่ะโอ้โหโอ้โห ให้ตายเธอปะโทเมกาไปเลยอ่าน่าจะเสียงไม่ไหวแล้วจังหวะนี้โอ้โหขึ้นไปแล้วร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ แม่กำไรสองร้อยบาทท่านผู้ชมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะขึ้นไปเท่าไหร่วะโอ้ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะโอ้โหนี่แหละสามร้อยบาทอ่าโอเคถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าเรายังไม่หยุดนะเฮ้ยต้องเปลี่ยนเสียงนี่อ๋อ ขณะนี้ผมว่า งบดุลของผมนั้นบวกมาสองร้อยบาทแล้วแต่ก็ยังไม่พอใจนะผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะเออเอาได้สักห้าร้อยอ้าวจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหคูณสิบโอ้ยตาย เซนซาชแนลอีกแล้วโอ้โห นะจังหวะนี้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะมาชมกันนะสองร้อยยังไม่หยุดนะโอ้โห ตัดสินใจดีซะเหลือเกินนะครับทุนสองร้อยบาทเท่านั้นนี่ขึ้นไปโห นะจังหวะเมื่อกี้แตกมาเท่าไหร่สองร้อยใช่ไหมนี่จังหวะนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้ห้าร้อยยังไม่หยุดเลยโอ้โหไปสิบบาท โอ้โห นะโอ้ย ตายเลยอย่างงี้ต้องถอนแล้วล่ะต้องถอนแล้วล่ะนะอ๋อทุนน้อยทุนมากนี่ก็สามารถแตกได้อย่างนี้เลยนะครับ อ่านั่นเก้าร้อยยังไม่หยุดเท่าไหร่โอ้โหเก้าร้อยหกสิบนะ กำไร หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะสำหรับเกมนี้ mission complete ไปเลย หากใครสนใจก็สามารถ add มาเลยที่แอดเกมมันมาคุยกันได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะสำหรับวันนี้นั้น สวัสดีจ้า